สาเหตุนะครับที่พ่อกับลูกชายทะเลาะกันครับใครที่มีปัญหาแบบนี้บ้างนะครับก็คือว่ามีลูกชายคนโตนะครับแล้วก็กับพ่อเนี่ยก็มักทะเลาะกันบางบ้านนะครับที่มีลูกชายหลายคน พ่อก็จะ toxic แล้วก็อาละวาดในบ้านทะเลาะกับลูกชายครับแล้วลูกชายก็ไม่ยอมครับบ่อยครั้งก็ทำให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก แล้วก็จนนำไปสู่ปัญหาครอบครัวต่างๆ ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย ตัดออกจากกองมรดกหรืออะไรก็ตามครับแล้วแต่ปัญหาครับว่าจะมากจะน้อยแต่ละบ้านครับเราก็อาจจะสงสัยครับว่าเพราะอะไรทำไมพ่อถึงไม่รักลูกทั้งที่ตอนก่อนมีลูกก็อยากมีลูกชายจังพอถึงเวลาเนี่ยก็ทะเลาะกับเขา toxic ใส่เขา toxic ในบ้านนะครับข้อที่1นะครับสาเหตุเกิดจากการที่แม่ครับหรือภรรยาเนี่ยลดความสำคัญของพ่อลง แล้วก็เอาความสำคัญของลูกมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นนกลไกธรรมชาตินะครับที่ผู้หญิงเวลาคลอดลูกชายออกมาเนี่ยโดยเฉพาะลูกคนโตเนี่ยเขาจะรักลูกปานจะกลืนกินนะครับเขารู้สึกว่าเป็นรักที่ไร้เงื่อนไขเป็นผู้ชายที่เขาใฝ่ฝันมานานหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเขาลดความสำคัญเนี่ยสัญชาตญาณผู้ชายเนี่ยต้องการเหมือนเป็นใหญ่ที่สุดในบ้านเสมอนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะพยายามเรียกร้องให้ตัวเองเนี่ยได้รับความสนใจหรือได้รับความเป็นคนสำคัญ แล้วก็พอเรียกร้องไม่ได้ก็จะเรียกร้องแรงขึ้น และบางคนนะครับที่อาจจะมีปมวัยเด็กที่แม่มีน้องชายนะครับและตัวเองยังไม่ได้เติมเต็มความรักเต็มที่ ก็จะรู้สึกอิจฉาน้องชายที่แม่มาสนใจมากกว่า แล้วก็จะแสดงตัวเพื่อทำให้เหมือนกับรังแกน้องชายนะครับทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญมากกว่านะครับซึ่งสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดแก่บ้านเราอย่างเดียวครับเกือบทุกบ้านที่เป็นแบบนี้ เพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่นะครับคุณแม่หรือภรรยาเนี่ยไม่ตระหนักรู้ความสำคัญเรื่องการลดระดับความสำคัญของผู้ชายเนี่ยก็จะมีปัญหาผู้ชาย toxic ในบ้านมากเลยนะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับในการแสดงความรักของลูกชายที่มากเกินงามครับซึ่งทำให้สามีไม่พอใจ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมลูกตัวเองทำไมถึงไม่ชอบขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าสัญชาตญาณสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตัวของคนทุกคน ซึ่งผู้ชายก็คือต้องการเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน ถ้าเมื่อไหร่เป็นใหญ่ไม่ได้ก็จะเรียกร้องความเป็นคนสำคัญ และถ้าไม่ได้ในบ้านก็จะไปหาความเป็นคนสำคัญที่อื่น เราจึงเห็นปัญหามือที่ 3 เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเต็มไปหมดเลย ข้อที่2ครับคือผู้หญิงเนี่ยสงวน feminine energy ไว้สำหรับเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่รักกันใหม่ๆ ไม่มีลูกเนี่ยผู้หญิงก็สามารถมอบความสุขนะครับ feminine energy ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงหรือความสนใจต่างๆ ก็ให้สามีเต็มที่ และผู้หญิงยุคนี้ก็มักจะช่วยทำงานนอกบ้านด้วย แล้วก็เลี้ยงลูกด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอมีตรงนี้ผู้หญิงก็จะทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับงานแล้วก็ลูกนะครับทำให้ผู้ชายเนี่ย feminine มันจะเหมือนกับน้ำใช่ไหม masculine ของผู้ชายเหมือนกับดวงอาทิตย์กลับมาไม่มีน้ำมาชโลมเกิดอะไรขึ้นดวงอาทิตย์ก็แผ่จ้าร้อนแรง และนั่นคือเป็นที่มาของอาการ toxic ของผู้ชาย ที่เวลาผู้ชายเนี่ยต้องการเรื่องบนเตียงและถูกปฏิเสธเนี่ยแล้วไม่ได้รับสิ่งนั้นอ่ะมี2ทางที่เขาทำได้คือเขาไป จัดการข้างนอกนะครับคือไปซื้อบริการหรือไปหามือที่ 3 แต่ถ้าเขาไม่มีบางคนเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ดี toxic masculine ก็จะเกิดขึ้นในบ้าน เพราะว่ามันร้อน เพราะนั้นสิ่งสำคัญคือไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะต้องไม่ลดความสำคัญตรงนี้ ไม่งั้นถ้าเราสนใจแต่ลูกอยากเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จหรือดีก็ตาม เราจะทำไม่ได้เลยถ้าไม่ดูแลพ่อให้ดี เพราะว่าพ่อจะมารังแกลูกจนทำให้ลูกเสีย self-esteem และนานวันอาจจะทำให้ลูกกลายเป็น loser ได้เลย เพราะว่าคำว่า loser แปลว่าไม่สู้คน เพราะว่าถ้าเขาสู้คนเมื่อไหร่เขาจะโดนแสงแดดของพระอาทิตย์ทำลายล้างตัวเขานะครับเขาก็เรียนรู้ที่จะหลบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากลูกให้เป็น loser ก็ให้ความสำคัญกับสามี เติมเต็มสามีก่อน และเทคนิคการเติมเต็มต่างๆ มันไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายทั้งหมด มันมีวิธีอะไรต่างๆ มากมาย ใครที่สนใจก็สามารถเรียนรู้ในคอร์สหรือในการ coaching ที่ผมสามารถดูแลเคสหลายๆร้อยเคสที่ทำให้กลับมามีความสัมพันธ์ดีได้นะครับ ข้อที่3ก็คือแม่เนี่ยมักจะให้พ่อทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ให้ลูกชาย เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเราคิดว่าเป็นพ่อแม่ลูกต้องรักลูกเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่เหมือนกันตราบใดที่ผู้ชายไม่ได้รับการเติมเต็มหรือไม่ได้รับความสำคัญก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวพ่อก็จะไม่ยอมทำให้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาไม่ได้รับการตอบสนองความเป็นคนสำคัญหรือเรื่องบนเตียงเขาก็จะไม่อยากทำให้ลูก และทุกครั้งที่พ่อแม่ใช้งานพ่อให้ดูแลลูก ความไม่พอใจของเขาก็จะค่อยทวีคูณทวีคูณ และนำไปสู่การที่ไม่พอใจ เหมือนกับว่าพยายามหาเรื่องยุมหัว หรือด่าโดยไม่มีสาเหตุหรือ toxic ใส่หรือกลั่นแกล้งหรือไม่สนใจใยดี แล้วคุณภรรยาก็จะมองว่าทำไมไม่ช่วยเลี้ยงลูกทำไมไม่ดูแลลูกทำไมไม่จัดการลูก อย่างเช่น ถ้าเราเห็นคือผู้ชายหลายคนอ่ะถ้าลูกสาวเขาขยันเลี้ยงกว่า ถ้าลูกชายจะขี้เกียจเลี้ยงก็ในตรงข้ามคือ ถ้าลูกสาวแม่ก็จะขี้เกียจเลี้ยง ส่วนพ่อก็จะขยันเลี้ยง มันจะเป็นกลไกสลับกันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกลไกนี้เนี่ยในการที่เราจะทำให้สามีช่วยมาเลี้ยงลูกเนี่ยเราต้องไปเติมเต็มความต้องการเขาก่อน ไม่ว่าจะเป็นความการเรื่องบนเตียง หรือความต้องการเป็นคนสำคัญ แต่ถ้าเราไม่เติมเต็มให้เขาอย่าไปใช้งานเรื่องลูกนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความไม่พอใจแล้วก็ทะเลาะกันในที่สุด และสุดท้ายเขาจะอิจฉาลูก มันมีจริงนะครับที่ผู้ชายอิจฉาลูก ไม่ได้เป็นคนเลวหรืออะไรก็ตาม เพียงแต่ความอิจฉามันเป็นปมระดับจิตใต้สำนึกที่เขาอิจฉาน้องตัวเองหรือพี่ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจเรื่องนี้ก็ปฏิบัติตามก็จะทำให้ความพันกับพ่อกับลูกดีขึ้นนะครับ คือให้ความสำคัญเขาเติมเต็มเขานะครับ และเขาจะมาช่วยเลี้ยงลูกดีขึ้นนะครับ ใครสนใจนะครับอยากเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น หรืออยากลดอาการ toxic ในบ้านการทะเลาะในบ้านก็สามารถติดต่อเพื่อ coaching นะครับในการปลดล็อกอารมณ์นะครับ ถ้าเรามีอารมณ์น้อยใจสามี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เวลาเรามีปัญหากับสามีเราจะเข้าไปหาลูก มีสามีเราเข้ามาหาลูกแล้วเราไม่ง้อแล้วนั่นน่ะคือที่มาของอาการ toxic ที่สามีมีในบ้านนะครับ ซึ่งผมรับการปรึกษามาหลายร้อยเคสก็จะเป็นปัญหานี้ แต่ถ้าเจอผู้ชายที่มีความเจ้าชู้หน่อย ก็จะเบา เพราะว่าเขาจะไปหาผู้หญิงอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณปฏิบัติถูกต้องครอบครัวก็จะยืนยาวนะครับ เพราะว่าเป้าหมายชีวิตของผู้หญิงก็คือการเลี้ยงลูกให้ดี ซึ่งจำเป็นมากที่จะต้องจัดการพ่อหรือทำให้พ่อมาอยู่เป็นฝ่ายเดียวกันนะครับ แล้วทำให้เป้าหมายการเลี้ยงลูกจะออกมาประสบความสำเร็จนะครับ รักและห่วงใย Coach Adinan